ไอจีสะเทือนชาวเน็ตจับผิดนิวเคลียร์เลิกเพชรจ้า ยังคงถูกชาวเน็ตจับตาถึงความสัมพันธ์ไม่เลิกสำหรับคู่สามีภรรยาสุดเลิฟอย่างคู่ของนิวเคลียร์หรรษา กับดีเจเพชรจ้าวิเชียรที่พักหลังไม่มีรูปคู่โชว์โมเมนต์หวานๆให้หลายๆคนได้เห็นกันบ่อยๆเหมือนเมื่อก่อน ซึ่งถ้าเข้าไปส่องดูในไอจีส่วนตัวทั้งของนิวเคลียร์และดีเจเพชรจ้า ก็จะเห็นว่าต่างคนต่างโพสต์ภาพของตัวเองและโพสต์ภาพลูกชายน้องไทก้าแค่นั้น เรียกว่ายิ่งตอกย้ำกระแสข่าวลือขาเตียงหักล่าสุดนิวเคลียร์ได้โพสต์ภาพตัวเองแต่เมื่อเข้าไปอ่านคอมเมนต์ก็จะเห็นว่ามีชาวเน็ตเข้ามาจับผิด พร้อมถามไถ่ถึงสถานะกับดีเจเพชรจ้าเพียบอาทิสรุปเลิกกับเพชรจ้าแล้วหรอ ตอนนี้สถานะแม่นิวกับพ่อเพชรจ้ายังเป็นสามีภรรยาหรือเป็นพ่อกับแม่น้องไทก้า เลิกกันและปิดข่าวแม่นิวทะเลาะกับพี่เพชรหรอคะไม่ค่อยเห็นลงรูปคู่กันเลย สรุปแม่เลิกหรือไม่เลิกคะแต่ยังไงรักแม่อยู่ดีคะแซ่บที่สุดแล้ว ทำไมแม่ไม่ค่อยลงรูปคู่ไม่ค่อยอัพสตอรี่พี่เพชรคะ